ณเดชน์เปิดประสบการณ์ชวนขนลุก โดนผีอำเรียกใครแต่ไม่มีเสียงออกมา นักแสดงหนุ่มดีกรีพระเอกอย่างณเดชน์คูกิมิยะ พูดถึงเรื่องงานในช่วงนี้ปังมากๆ ยังมีงานละครรายการต่างๆ ได้ให้แฟนๆชมอยู่ตลอด ทั้งเรื่องความรักกับแฟนสาวอย่างญาญ่าอุรัสยาก็เป็นไปด้วยดี ล่าสุดหนุ่มณเดชน์ได้เปิดประสบการณ์ขนหัวลุก ได้เล่าในรายการดังรายการหนึ่งเจ้าตัวเผยว่าผมเคยกึ่งหลับกึ่งตื่นก็ไม่รู้ หรือว่าโดนผีอำหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมเคยไปตากไปถ่ายโฆษณา เหนื่อยมาก ก็คิดในใจเดี๋ยวกราบพระก่อนนอนแหละ แต่ว่าโอ๊ยขี้เกียจจังเลยนอนดีกว่า ผมนอนตะแคงแล้วผมจะขยับตัว มันจะมีบานเกล็ดอยู่ฝั่งซ้ายมือ จะขยับตัวมองไปบานเกล็ด หลอนจังเลยแล้วอยู่ดีๆ ผมจะขยับเอ้าขยับไม่ได้ รู้สึกนี่ครั้งแรกเลย นี่เหรอที่เขาบอกว่าโดนผีอำ พยายามจะฝืนๆตะโกนเรียกใคร ก็เหมือนแบบปากขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา ผมก็นะโมสามจบ สักพักนึงอ้าว สวดสวนกลับมาอีกซะงั้น เป็นเสียงคนแก่ๆ เสียงก็ค่อยๆ dolly เข้ามาหาเรา ดังขึ้นดังขึ้น จนมาอยู่ข้างๆหู แล้วผมก็ระเบิดออกมา ก็เป็นประสบการณ์ที่หนุ่มณเดชน์ได้เจอมาค่ะ